สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่ช่อง Emmies Horo นะคะ คลิปนี้จะเป็นคลิปเลือกไพ่กับหัวข้อ ใครกำลังจะติดต่อคุณมา และเขาจะติดต่อคุณมาด้วยเรื่องอะไร มีมาให้เพื่อนๆเลือกหมด3กองให้เวลาเพื่อนๆอธิษฐานจ้า หลายๆท่านน่าจะเลือกกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอมี่จะเริ่มจากกองทางด้านนี้เรียงมาแบบนี้เหมือนเดิมเลย แน่นอนว่านี่คือการดูดวงแบบภาพรวมไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งดังนั้น ใช้วิจารณญาณกันด้วยก็แล้วกันไปเริ่มฟังกันเลย กองที่1นะคะ มาดูกันค่ะว่าใครที่เลือกกองที่1นี้ มาอธิษฐานตั้งจิตไปพร้อมๆกันนะคะ ใครกันคะ ใครกำลังจะติดต่อคุณมา ถ้าดูว่าใครกำลังจะติดต่อคุณมานะคะ มองว่าเป็นคนที่อาจจะ เคยเป็นเพื่อนคุณมาก่อน แล้วตอนนี้เขาก็ประสบความสำเร็จในชีวิตแล้ว เป็นคนแดนไกลนะคะ จะติดต่อคุณมาเพื่อนัดพบปะหารือ หรือนัดเจอกันด้วยเรื่องบางอย่าง เป็นคนแดนไกล ใครคะ อาจจะเป็นเพื่อนเก่าของคุณเองที่เคยสนิทกันมากๆนะคะ แล้วก็ห่างหายกันไป และตอนนี้ค่ะเป็นสถานการณ์ที่เขาจะติดต่อคุณมาเพื่อชวนคุณทำ <laughs> จะบอกว่าชวนคุณทำธุรกิจอะไรบาง <laughs> ขายตรงอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ หรือชวนคุณว่ามีเวลาว่างสัก5หรือ10นาทีไหมนะคะอารมณ์นี้นะดูเหมือนจะแบบอุ้ยดีหรือไม่ดีนะคะเอมมี่อารมณ์นั้นนะคะคือไพ่อะอาจจะไม่ได้เชิงว่าเอ้ยมันดีหรือมันไม่ดีแต่เรามาทำนายแบบภาพรวมด้วยกันที่ว่าใครกำลังจะติดต่อคุณก็เนี่ยแหละค่ะอย่างที่เอมมี่บอกไปก็คือเพื่อนเก่าหรือใครบางคนที่เขาจะติดต่อคุณมาเพราะอยากมาชวนคุณทำอะไรบางอย่างร่วมกัน นั่นเอง แล้วก็เด่นไปในเชิงของการงานก็ได้นะคะหรือการที่แบบอยากจะมาเพื่อ ทำให้คุณมีอนาคตบางอย่างอะที่ดีขึ้น นะคะ เราจะรู้สึกยังไงดีกว่าเราจะรู้สึกอย่างไรคะที่เขาคนนี้ติดต่อมา <laughs> เฮ้ยเขาก็แปลกๆเหมือนกันเด้อ นะ คือดูแบบอุ้ยฉันจะคุยดีไหมนะเธอต้องมาด้วยเรื่องอะไรบางอย่างแน่เลยเดี๋ยวฉันน่ะตั้งแบบเขาเรียกว่ากำแพงเอาไว้สูงๆดีกว่ามีเล่ห์เหลี่ยมไว้ซะหน่อยดีกว่านะคะ2เหรียญเราคิดว่าคุณอาจจะเลือกที่จะ ปฏิเสธไปด้วยซ้ำหรือว่าฉันไม่ว่างด้วยซ้ำไปนะแต่เราคิดว่าลองดูแล้วกันลองมาจับสถิติกันนะคะว่าถ้าเกิดคุณเข้ามาเลือกกองนี้ลองดูค่ะว่าในช่วง 2-3 เดือนนี้จริงๆหลักอาทิตย์ก็ได้ 2-3 อาทิตย์หลังจากนี้นะคะมีโอกาสไหมที่จะมีคนเพื่อนเก่าหรือสังคมเก่าของคุณเองหรือคนที่คุณเคยรู้จักก็ได้นะคะกลับมาติดต่อคุณเพื่อที่จะมาคุยกับคุณในเรื่องของการ หา หาใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์หาเงินเพิ่มในเรื่องบางอย่างหรือชวนคุณลงทุนทำธุรกิจอะไรบางอย่างถ้ามีนะลองกลับมาคอมเมนต์บอกกันสักหน่อยละกันจะได้มาเก็บสถิติร่วมกันนะคะแต่แน่นอนว่านี่คือการทำนายโดยภาพรวมอยู่แล้วไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งดังนั้นใช้วิจารณญาณกันด้วยก็แล้วกันเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆทุกๆคนสวัสดีค่ะ กองที่2ค่ะใครเลือกกองนี้มาดูกันสิว่าในช่วงนี้ใครกำลังจะติดต่อคุณมาคะ ใครกำลังจะติดต่อคุณมาใครกัน อุ๊ยน่าจะเป็นในเรื่องราวของความรู้สึกความรักความสัมพันธ์ได้เราคิดว่าคนคนนี้เป็นคนที่คุณรอคอยการติดต่อจากเขาด้วยซ้ำนะ ก็ต้องบอกว่าคนที่กำลังจะติดต่อคุณมาค่ะเป็นคนในห้วงคำนึงของคุณเองเป็นคนที่คุณอยากรู้เรื่องราวของเขาอยากให้เขาติดต่อมาเป็นคนที่คุณรอคอยอยู่ เด่นไปในเชิงไหนคะ อุ้ยตาย คือเอมมี่ไม่อยากให้ mention ไปในเชิงของความรักความสัมพันธ์เท่าไหร่แต่ว่ามันก็ขึ้นมาได้ในเชิงความรักความสัมพันธ์ก็ได้ในไพ่ช่วงแรกนะคะแต่ว่าพอเราดูขยายอะว่าเด่นในช่วงเด่นในเรื่องไหนหรือเด่น ในโอกาสไหนอะไรแบบนี้มันดูเหมือนกับว่าเป็นทิศทางของการงานนะคะหรือการติดต่อมาเพื่อให้คุณได้รับโอกาสในเรื่องของการงานได้นะคะคือถ้าเกิดการงานเป็นสิ่งที่คุณเครียดอยู่โดยตลอดเช่นว่าเฮ้ยทำไมช่วงนี้หางานไปไม่ได้เลยทำไมฉันจะได้ย้ายงานไหมนะอารมณ์เนี้ยค่ะก็ต้องบอกว่าคนที่จะติดต่อคุณมาเนี่ยเขาอ่ะจะเป็นคนที่มาให้คำตอบในเรื่องนี้ก็คืออาจจะมาช่วยคุณในการหางานหรือว่าอาจจะมีงานมานำเสนอคุณก็ได้แต่ในเชิงของความรักความสัมพันธ์ที่บอกว่าดูโดดเด่นก็คือถ้าเกิดคุณกำลังรอคอยใครบางคนที่คุณอาจจะรู้สึกว่าเขาหายไปนานเลยเขาจะกลับมาไหมนะคะเขาจะติดต่อกลับมาหาคุณไหมก็ต้องบอกว่าคนคนนั้นอ่ะเขาก็จะติดต่อกลับมาหาคุณนะมาทำให้คุณหายเหงาไปช่วงหนึ่งนะคะแต่ว่าเขาก็อาจจะไม่ได้เชิงว่าติดต่อคุณมาเพื่อที่จะมาแบบ ตอบสนองความต้องการของคุณตอบสนองอารมณ์และเวลาของคุณเองแต่เขาอาจจะติดต่อกลับมาเพื่อบอกคุณว่าเดี๋ยวฉันอาจจะต้องไปทำงานต่อนะฉันอาจจะไม่ได้มีเวลามาแบบอยู่เป็นเพื่อนเธออยู่เคียงข้างเธอเหมือนเดิม อารมณ์นั้นนะคะ ซึ่งดูจากทิศทางไพ่แล้วมันเหมือนกับคุณต้องรอคอยหน่อยแต่ว่าเราคิดว่าไม่น่าเกินในช่วง 2-3 เดือนนี้แหละนะคะที่เขาอาจจะติดต่อคุณมาเพื่อบอกให้คุณได้เจอข่าวดีหรือโอกาสดีๆ เก้าดาบที่ขึ้นมาคือคุณอาจจะเหนื่อยกับความคิดของคุณเองกับการต่อสู้ความกังวลของคุณเอง และเรื่องที่คุณกำลังสับสนบางทีมันก็เป็นเรื่องของความสับสนทางความคิดของคุณนั่นแหละตัวตนที่แท้จริงของคุณเองนั่นแหละคือมันเหมือนกับคุณมืดทุกด้านเลยอะค่ะทั้งที่คุณมีแสงสว่างอยู่กับตัวเองอะแต่คุณเลือกที่จะปิดตาไว้พอคุณปิดตาไม่ว่าคุณจะมีแสงไฟสว่างแค่ไหนมันก็มีแต่ความมืดมิดอยู่ดีถูกปะมันเลยทำให้ คุณเหมือนกับตัดขาดจากโลกภายนอกอ่ะ คุณเลือกที่จะเชื่อในสิ่งที่คุณเชื่อหรือสิ่งที่คุณคิดนะคะ มันเลยทำให้คุณเหนื่อย แต่ภาวะตอนนี้คนที่กำลังจะติดต่อคุณมา เขาจะทำให้คุณคลายความเหนื่อย คลายความมืดมิดของคุณเอง เขาจะเป็นคนติดต่อมาแล้วก็เอาน้ำมาล้างตาให้คุณเปิดตามองนะ เขาจะมาช่วยเหลือคุณอย่างจริงจังนะคะ แต่อาจจะใช้เวลานิดนึงแล้วกันกว่าเขาจะติดต่อคุณมา ดังนั้นเราก็ต้องพูดโดยพลังงานภาพรวมแล้วกันว่าคนที่กำลังจะติดต่อคุณมาเนี่ยอาจจะเป็นใครสักคนหนึ่งที่คุณรอคอยอยู่ก็ได้ หรือเป็นใครสักคนหนึ่งเนี่ยที่เขากำลังจะติดต่อมาเพื่อเปิดโอกาสให้กับคุณหรือมาช่วยเหลือคุณให้คุณได้เดินไปข้างหน้าได้ตรงทางหรือว่าถูกทางมากยิ่งขึ้นนะคะ เขาอาจจะมา ทำให้คุณผ่อนคลายมากขึ้นจากความเหนื่อยยากในแต่ละวันนะคะ ซึ่งการติดต่อมาของเขาจะทำให้คุณรู้สึกว่าโอเคฉันจะสู้ฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองนะคะแล้วฉันก็จะพร้อมที่จะ เขาเรียกว่าอะไรพัฒนาตัวเองแล้วก็ทำให้ตัวเองได้ไปสู่จุดที่มันดีขึ้นก็คือคนที่เขาติดต่อมาอาจจะมา ทำให้คุณรู้สึกระแคะระคายใจฉันจะไม่รอโอกาสแล้วนะฉันจะไม่เพลี่ยงพล้ำในตัวเองแล้วนะฉันต้องพยายามฉันเหนื่อยมามากแล้วฉันต้องพยายามไปสู่ความสำเร็จในอนาคตแล้วก็ยินดีกับคุณล่วงหน้าด้วยนะคะก็ขอให้คนคนนี้เขาติดต่อคุณมาเร็วๆแล้วกันเพื่อที่ทำให้คุณไม่หลงทางไม่วนเวียนอยู่ในวงวังวนเดิมๆนานเกินไปนะคะยังไงคุณมีเอมี่กำลังใจให้อยู่ตรงนี้นะคะอย่างน้อยคลิปนี้ก็อาจจะเป็นตัวหนึ่งที่มากระทุ้งให้คุณได้คิดแล้วแหละว่าโอเคฉันจะไม่รอแล้วฉันจะสร้างโอกาสให้กับตัวคุณเองเลยก็ได้และระหว่างทางนี้ถ้าคนคนนี้ติดต่อคุณมาก็มาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะแล้วลองมาบอกกันหน่อยสิว่าเขามาให้พลังในด้านไหนกับคุณทำให้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองไปสู่ The Sun ในอนาคตนั่นเองเป็นกำลังใจให้กับเพื่อนๆกองที่2สวัสดีค่ะ กองที่3นะคะมาดูกันค่ะว่าเพื่อนๆที่เลือกกองที่3ใครกันคะที่กำลังจะติดต่อคุณมาลองดูหน่อยนะเป็นการทำนายโดยภาพรวมไม่ใช่ดวงของคุณคนใดคนหนึ่งดังนั้นใช้วิจารณญาณกันด้วยก็แล้วกันนะคะใครกันคะที่กำลังจะติดต่อคุณมาคนที่คุณเคยกิ๊กกักด้วย หรือคนที่คุณกิ๊กกักด้วยอยู่ตอนนี้นี่แหละนะคนที่คุณคุยอ่ะเราคิดว่าเขากำลังจะติดต่อคุณมานะคะเพื่อชวนคุณไปเที่ยวหรือว่าไปใช้เวลาอยู่ร่วมกันก็ได้เนี่ยลองดูซิเขาติดต่อคุณมาทำไมคะอู้ตายตายตาย มันตื่นเต้นแทนเหลือเกินนะใครเลือกกองนี้เนี่ยติดต่อคุณมาเพราะว่าอะไรนะคะโอ้ ดูสิเราคิดว่าเขาอ่ะอยากทำอะไรบางอย่างร่วมกับคุณนี่อย่าไปคิดไกลนะอยากทำอะไรคืออาจจะอยากแบบใช้เวลาอยู่กับคุณก็ได้นะคะหรือว่าอยากทำให้ชีวิตเวลาว่างๆของเรานั้นมันมีความหมายมากขึ้นอีกครั้ง โอ้โห แล้วว่าเด่นในเชิงของการแบบความรักความสัมพันธ์การคุยกันเพื่อพัฒนาความสัมพันธ์ข้างหน้าประมาณนี้เลยแต่ค่ะนี่เราต้องมีการดึงมาให้คุณได้แบบเฮ้ยทบทวนความเป็นจริงนิดหนึ่งนะแต่สิ่งหนึ่งที่เราเห็นเลยค่ะก็คือ บางครั้งอะค่ะในความสัมพันธ์ครั้งนี้หรือว่าคนคนนี้ที่กำลังจะติดต่อคุณมาเนี่ยเขาอาจจะต้องใช้คำว่าอาจจะเป็นการติดต่อมาชั่วครู่ชั่วคราวคือเขากับคุณอาจจะอยู่ไกลกันมากๆก็ได้แล้วตอนนี้มันเป็นช่วงเวลาที่คุณกับเขากำลังจะได้กลับมาเจอกันเนาะหรือว่าได้มาใช้เวลาอยู่ร่วมกันแต่มันแค่เดี๋ยวจับพลัดจับผลูแป๊บเดียวอะแล้วเดี๋ยวมันก็ต้องห่างกันไปอีกนะคะ โอ้ทำไมแล้วเขาติดต่อคุณมา เราว่าเขาตั้งใจติดต่อคุณมามากๆเลย และการติดต่อมาครั้งนี้อาจจะมีในเรื่องของภาระอื่นๆที่เข้ามาพ่วงอะค่ะทำให้การใช้เวลาอยู่ร่วมกันหรือการติดต่อมาเนี่ยมันไม่ได้แบบมีกันแค่เรื่องของเรา มันมีเรื่องอื่นด้วย แต่เราคิดว่าใครคนหนึ่งที่กำลังจะติดต่อคุณมาเนี่ยเด่นมากเลยในเชิงของการ ให้ ในแง่ความสัมพันธ์ละกันเนาะ คนในอดีตก็ได้คนเก่าๆก็ได้หรือคนในปัจจุบันก็ได้เขากำลังจะติดต่อคุณมาจริงๆแต่ว่าอย่างที่บอกไปอะค่ะว่ามันอาจจะมีข้อจำกัดในเรื่องอื่นทำให้คุณไม่ได้ใช้เวลาอยู่ด้วยกันอย่างเต็มที่มันเลยเป็นอิทธิพลของการแบบ แอบคุย แอบเจออารมณ์เนี้ยมันเป็นอะไรที่เหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ยใครกันอะ เราอยากรู้ คนที่เขาให้ความสุขกับคุณเขาสนใจคุณแต่เขาก็มี ชีวิตของเขาเองคือเขาอาจจะไม่ได้เอาเรามาเป็นแบบที่สุดคนแรกสถานการณ์แรกที่เขานึกถึงนะคะดังนั้นถ้ากล่าวโดยสรุปในหัวข้อวันนี้ว่าใครกำลังจะติดต่อคุณมาก็ต้องบอกว่าเป็นคนที่อยู่ในความสัมพันธ์ของคุณเองนั่นแหละเขากำลังจะติดต่อคุณมาแต่การติดต่อมาครั้งนี้เนี่ยเขาอาจจะมาเพื่อตอบสนองนี้ตัวเองไม่ได้ตอบสนองนิดเรานะคะคุณอาจจะมีความอึดอัดใจหรือความเบื่อหน่ายนิดนึงแหละแต่เป็นเพราะว่าอย่างน้อยแล้วกันเนาะเอมี่ให้คุณมองในปัจจุบันแล้วกันว่าอย่างน้อยเขาติดต่อเรามาเพื่อที่จะอยากมีเราอยู่ในชีวิตเขาสักแป๊บหนึ่งก็ยังดีนะคะยังไงก็ลองมาเก็บสถิติกันว่ากิ๊กของคุณเอง <laughs> ใช้คำว่ากิ๊กกันก่อนละกันเราเข้าใจกันเนาะกิ๊กของคุณเองจะติดต่อคุณมาไหมนะคะแล้วถ้าติดต่อมาลองดูหน่อยสิว่าจังหวะที่เขาติดต่อมาเนี่ยมันมีเรื่องงานเรื่องอื่นอะเข้ามาวุ่นวายไหมถ้าใช่มาเก็บสถิติมาคอมเมนต์เก็บสถิติกับ Emmies Horo กันสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะคะยังไงเอมี่ก็เป็นกำลังใจให้ถ้าเกิดไม่รู้ว่าจะติดต่อใครอย่าลืมติดต่อเอมี่มาก็ได้มาพูดคุยกันนะคะสวัสดีค่ะ และนี่ก็คือ3กองไพ่ที่เพื่อนๆได้เลือกกันไปเสร็จเรียบร้อยแล้วไม่รู้ว่าใครเลือกกองไหนกันบ้างอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างนะคะฝากหนึ่งช่องทางการติดตามการผ่านทาง Instagram Emmies Horo ด้วยเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ